เช้าวันนี้วันที่ 19 สิงหาคม พ.ศ. 2567 ตรงกับวันอังคาร แรม 1 ค่ำเดือน 9 เช้าวันนี้ที่บ้านซับพลูเหนือ ตำบลเบญจขร อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว ตอนเช้าๆ หมอกลงหนาตึ๊บเลยจ้ะ มองไปข้างหน้านู้น เห็นศาลาอเนกประสงค์บางๆ หมอกลงเยอะจ้ะ ฝนไม่ตกมา 3-4 วันแล้วจ้ะ ที่ได้ยินเสียงอย่างนั้นก็เป็นหอกระจายข่าวประจำหมู่บ้าน ที่บ้านนอกนี่จะมีหอกระจายข่าวทุกหมู่บ้านจ้ะ ส่งตรงมาจากจังหวัดสระแก้วจ้ะ
ipthailand.go.th ค่ะ แล้วกดโทรศัพท์ก็เข้าไปในเว็บไซต์ www.ipthailand.go.th ค่ะ
ภาพรวมหน้าบ้านทั่วไปจ้ะ
มูลนิธิโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนค่ะ เผื่อท่านใดสนใจนะคะ เข้ารับฟังการเสวนาเรื่องความรู้หลายเรื่อง เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษานะคะ ว่าด้วยประเพณีวันเกิด วันเฉลิมพระชนมพรรษา พระพุทธรูปสำคัญในวาระที่เกี่ยวข้อง แล้วก็มนต์พิธีที่สืบเนื่องมากว่า 150 ปีค่ะ นำโดยศาสตราจารย์พิเศษธงทอง จันทรางศุ รองศาสตราจารย์ ดร. ชัยพล ชัยพร ร่วมวงเสวนา และก็คุณธนกร วงษ์ปัญญา เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ ก็ภายในงานนะคะ มีสิ่งกิจกรรมที่น่าสนใจ แล้วก็มีเรื่องของการจัดกิจกรรมมอบส่วนลดพิเศษภายในงานเท่านั้นนะคะ
วันนี้วันที่ 19 สิงหาคม พ.ศ. 2567 ตรงกับวันจันทร์ ขณะนี้เวลา 17 นาฬิกา 58 นาที